สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปั๋
สวัสดีค่ะ
ม มาแล้วนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยทาง 2af.tolive.com นะคะ วันนี้น้ำนุ่นนะคะอยู่กับน้องปั๋มของเรา เย้ เป็นอีกหนึ่งสาวเสียงดีที่หลาย ๆ คนเนี่ยเสียดายที่เธอจะต้องเดินออกไปในสัปดาห์ที่ 11 นี้ปั๋มเป็นยังไงบ้างออกมาเจอโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว หลังจากที่เราอยู่เกือบ 3 เดือน เป็นไงบ้างคะ
สบายดีเลยค่ะ สนุกมาก วันนี้ก็ไปถ่ายรายการที่ทรูมา สนุกมากเลยค่ะ แบบมีคนให้การต้อนรับอย่างดีมาก
ค่ะ ตอนนี้ออกมาใช้ชีวิตจริง ๆ แล้ว เราไปเจอแบบคนอื่นที่เราเริ่มไม่รู้จักละ มีแบบว่าพี่ปั๋มพี่ปั๋มอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ค่ะ
เยอะไหมเยอะไหม
ก็มีค่ะ ก็มีส่วนหนึ่งค่ะ
เราก็โอเคเลยที่แฟนคลับให้การต้อนรับดีขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เขายังออกมาแค่วันสองวัน อาจจะแบบว่ายังไม่ได้เจอแฟนคลับมากเท่าไหร่ เดี๋ยวอยู่ไปอีกสักหนึ่งวีค่ะน้องปั๋มปั๋มจะรู้สึกว่าหูหูหูอย่างนี้เลยหูหูอย่างนี้เลยจ้า
โอ้ ขนาดนั้นเลยค่ะ ตัวหนูก็กลางแฟนคลับก็กางปีกตามหนูหรือเปล่า
จ้าแน่นอน ใครที่อยากจะดูนะคะบทสัมภาษณ์ของน้องปั๋มแบบเต็มๆ ต้องทาง tv.tolive.com แต่ว่าก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเข้ารายการสดกันค่ะ พี่น้ำนุ่นนะคะก็มีเกมมาฝากน้องปั๋มแน่
โอ้ว้าว
เขาชื่อเกมว่า 20 คำถาม ถามตอบแบบห้ามคิด ถ้าทำได้เราจะให้
ล้านหนึ่ง
กอดหนึ่งที
โอเคค่ะ
<laughs> กอดแล้วแน่กอดเผื่อแฟนคลับด้วย
ได้เลยค่ะกอด หลายทีก็ได้ค่ะ
โอเคน้องปั๋มพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เราจะไม่คิดเลยนะ
โอเย
เราจะถามอย่างเดียวแล้วน้องปั๋มต้องตอบนะ
ค่ะ
เครื่องนับหมายเลขคอมพิวเตอร์ ถ้าพร้อมแล้วมาค่ะ
คำถามข้อที่หนึ่ง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อปั๋มค่ะ
ข้อที่สอง
V อะไรคะ
พี่เจค่ะ
ข้อที่สาม
ถ้าไม่ได้ V7 อยากได้ V อะไรในบ้านคะ
พี่สามค่ะ
ทำไมถึงอยากได้ V3 คะ
ก็เขาชอบเลขสามค่ะ
ข้อที่สี่
คำถามข้อที่ 4 ใครเป็น AF ที่เราปลาบปลื้มมากที่สุด
พี่พัชชา พี่กู๊ดอุ้ยหลายคนเลยค่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายล่ะคะ
ข้อที่ห้า
พี่มิวสิกเลยค่ะ
ข้อที่หก
ทำไมถึงชอบมิวสิกคะ
พี่มิวสิกน่ารักมากค่ะ
ข้อที่เจ็ด
ลองทำท่าแบบพี่มิวสิกหน่อยได้ไหมคะ หรือว่าแบบเราประทับใจอะไรในพี่มิวสิกลองก๊อปปี้เขาหน่อยค่ะ
โอ้แก๊งลิง
ข้อที่แปด
ถ้าเกิดว่ายังอยู่ใน week สุดท้าย เพลงที่คุณอยากร้องคือเพลง
ค่ะ A Moment Like This ค่ะ
และเพลง
เหตุผล108ค่ะ
ไม่ร้องค่ะ ไม่ร้องเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ฟังในรายการ
ข้อที่เก้า
ให้เลือกสนิทหนึ่งคนกับผู้ชายในบ้านถ้าเลือกเป็นแฟนได้อยากเป็นแฟนกับ
โอ้ พี่น้ำแข็ง
ข้อที่10
ทำไมถึงเป็นน้ำแข็งคะ
บัดดี้หนูค่ะ
ข้อที่11
มีเหตุผลอื่นอีกไหมคะที่เป็นน้ำแข็ง
ไม่มีค่ะ พี่เขาน่ารักมากค่ะ
ข้อที่12
ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ เรื่องไหนที่เราอยากจะเข้าไปหลั่นล้ามากที่สุดในบ้านอีกครั้งคะ
คุยกับเกฟค่ะ เรื่องกินด้วยค่ะ
ข้อที่13
ระหว่างการ enjoy eating กับ enjoy singing ถ้าเลือกได้เนี่ยชอบอะไรมากกว่ากันคะ
ชอบ eating ค่ะ
ข้อที่14
คิดว่าตัวเองเหมือนสัตว์ชนิดไหนมากที่สุด
เหมือนปลาทอง
ข้อที่15
เป็นปลาทองให้ดูหน่อยค่ะ อีกนิดนึงค่ะ
ยังไง
<laughs> เฮ้ยเหมือนมากเลยอะ
ข้อที่ 16
เนี่ยถ้าเกิดว่าไปรถเสียอยู่กลางป่าคนแรกที่เราคิดถึงคือ
พี่น้ำแข็งค่ะ
แม่
ข้อที่17
ชายหนุ่มในฝันบุคลิกจะต้องเป็นยังไงคะน้องปั๋ม
ตีขาวน่ารักนิสัยดีมีความเป็นสุภาพบุรุษค่ะ
ซึ่งไม่ใช่น้ำแข็งเลย
โอ้เย
ข้อที่18
<laughs> คำถามข้อที่18ของเราให้ทำท่าตกใจที่อายที่สุด
อายแล้วค่ะมันตกใจตรงไหนเนี่ยมันกรีดโอ๊ย
อายแล้วตกใจด้วย
ข้อที่ 19
ไม่ไหวจริง
ค่ะอาหารที่ชอบทานมากที่สุด
ชอบกินทุกอย่างที่เป็นของเซเว่นและซีพีค่ะ
แน่โหสปอนเซอร์สุดฤทธิ์เลยนะคะอ่ะ
ข้อที่20
และสิ่งที่เราอยากทำหลังจากออกจากบ้านเป็นอย่างแรกคือ
ไปอัมพวาค่ะ
แล้วได้ไปหรือยังคะ
ยังไม่ได้ไป
คุณได้สิทธิ์นั้นอยู่นี้ค่ะไปกันเลยค่ะน้องปั๋ม
โอเคค่ะ ไปค่ะบ๊ายบาย
อ๋อ รอเล่นค่ะรอเล่นเหมือนจะไปจริงนะคะอ่ะท้ายนี้นะคะฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยค่ะปั๋ม
โอ้ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ระหว่างอยู่ในบ้านแล้วก็ออกมาข้างนอกนะคะ ก็ขอบคุณคุณบอยอรรถวรรณบางชานะคะ ที่ให้โอกาสหนูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาเชียร์อะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นหนูหรือว่าเพื่อนๆหนูขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ส่งท้ายกันไปนะคะไหนๆวันนี้น้องปั๋มก็มาหาพี่น้ำนุ่นแล้วเรายังไม่เข้ารายการสดเดี๋ยวรายการสดเราจะให้น้องปั๋มเนี่ยร้องเพลงที่อยากร้องในวีคสุดท้ายแต่พี่น้ำนุ่นชอบ
ได้
เพลง
ไม่เป็นไร you
ไม่แบบ Greatest Love of All มากโอ้น้องปั๋มร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะทิ้งท้ายกับแฟนคลับเลยค่ะ
โอ้ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขึ้นยังไงเอ่ย
เอาท่อนฮุกเลยก็ได้น้องปั๋ม
I decided long ago never to walk in anyone's shadows. If I fail, if I succeed, at least I live as I believe. No matter what they take from me, they can't take away my dignity.
Because of great เดี๋ยวขึ้นมาจากไฮดรอลิกอะ Love of all <laughs> ขอบคุณน้องปั๋มมา
มาเองเลยค่ะโอ้ย ต้องมีโปรไหม
กโอเค
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย